ครับวันนี้เรามาดูนะฮะ Isuzu Dragon นะครับ ปัญหาคือมีเสียงดังก๊อกแก๊กข้างล่างเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ตรงนั้นนะ
รถคันนี้อายุการใช้งานประมาณ 10 กว่าปีแล้วไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลยนะฮะเป็นช่วงล่างที่ทนมากนะครับ มาดูนะฮะเราเปลี่ยนอะไรมั่ง ก็มีนะครับนี่ฮะ ลูกหมากปีกนกล่างนะครับ มาดูครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี บูชปีกนกล่างครับก็คือตัวนี้นะครับบูชปีกนกล่างนะครับตัวนี้ก็ทำให้ศูนย์มันเพี้ยนได้นะฮะขับรถมันจะ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี ลูกหมากปีกนกบนนะฮะดูฮะนี่ครับ ไม่เคยเปลี่ยนเป็น10 ปีนะครับ ใครมีเสียงช่วงล่างดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะฮะให้มาดูเลยฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกหมาก แล้วก็มีนะครับ ชุดคันชักนะครับ ตัวนี้เป็นชุดคันชัก นะชุดคันชักทั้งยาวทั้งสั้นนะครับ เปลี่ยนยกเซตเลย อันนี้ก็จะเป็นบูชปีกนกบนนะครับ เปลี่ยนทั้งชุดเลย4 ตัวนะครับ
เป็นยังล่างวะ
แล้วก็มีลูกหมากล่าง
ไปเลยบ่
เนี่ย
ตัวล่างนะ
นะครับ รับรองว่าเปลี่ยนเสร็จนี่ขับรถ นิ่งเลยฮะ
พี่โยนมาเนี่ย
เพราะว่า 10 ปีไม่เคยเปลี่ยนเลยมันอึดมันทนจริงๆรุ่นนี้นะฮะเนี่ย Isuzu Dragon Eye นะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับเสียงดังช่วงล่างนะครับ ลอง เข้าไปที่ศูนย์บริการเช็คดูนะฮะที่อู่ใกล้บ้านท่านนะครับ แล้วก็เช็คช่วงล่างดูครับรับรองเจอแน่ปัญหานะครับ